สำหรับท่านที่กำลังมองหาเลื่อยโซ่ไร้สายขนาดพอดีมือ แต่ทรงพลังด้วยความเร็วรอบต่ำแต่ให้แรงบิดสูง ช่วยให้การตัดต้นไม้และท่อนไม้ขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่าย ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง คลิปนี้เรามีมาแนะนำนะครับ สวัสดีครับช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีเลื่อยโซ่ไร้สายจาก Makita รุ่น DUC สามศูนย์เจ็ด ZX หนึ่ง รองรับแบตเตอรี่ Li-ion18V เลื่อยโซ่ที่มีความยาวบาร์ขนาด สิบสอง นิ้ว ทรงพลังด้วย BLmotor ช่วยให้การตัดไม้มีประสิทธิภาพ ด้วยความเร็วรอบคงที่ตัดไม้ได้อย่างราบเรียบ ไม่สะดุด เหมาะกับการใช้งานหนัก ตัดได้ทั้งต้นไม้สด และท่อนไม้ขนาดใหญ่ การปรับเครื่องก่อนใช้งาน สามารถปรับความตึงโซ่ได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใด ๆ เพียงหมุนคลายล็อกฝาครอบ ปรับความตึงของโซ่ด้วยการหมุนเฟือง หมุนล็อกฝาครอบให้แน่น ใช้งานได้ทันที มีถังน้ำมันหล่อโซ่ขนาดใหญ่ พร้อมช่องดูระดับน้ำมันทำให้ง่ายต่อการเติม มีระบบความปลอดภัยด้วยระบบเบรก kickback เพียงดันเบรกไปข้างหน้า เครื่องจะหยุดการทำงานทันที และระบบเบรกไฟฟ้า เครื่องจะหยุดเมื่อปล่อยสวิตช์การทำงาน อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วยหัวเครื่องเลื่อยโซ่ ปลอกเก็บบาร์เลื่อยโซ่ บาร์ใส่เลื่อยโซ่ สายโซ่ ตะไบลับคมเลื่อยโซ่ น้ำมันโซ่ และคู่มือการใช้งาน การประกอบก็ง่ายนะครับ เริ่มจากการใส่โซ่ที่บาร์ เปิดฝาครอบด้านข้าง ใส่บาร์และคล้องโซ่ให้ลงล็อก แล้วดึงบาร์ให้โซ่ตึง ใส่ฝาครอบกลับ แล้วหมุนล็อกให้แน่น ใช้งานได้ทันทีสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเลื่อยโซ่ไร้สาย และผลิตภัณฑ์อื่นๆของทางบริษัท ก็สามารถเข้ารับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านหน้านี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมและทีมงาน LMT Group ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ